อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้แอมเองเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แอมเองนะคะ แอมจะมา อ่าตอบคำถามพี่ๆนะคะ เกี่ยวกับอ่าที่คำถามในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ จะมีพี่ๆ ที่โทรมาสั่งพันหอมนะ แล้วก็จะสอบถามนะคะ เป็นคำถามที่เหมือนกันเลยค่ะว่า อ่าพันหอมช่วงนี้ใช้พันหอมอะไรดีในการปลูกนะคะ ก็วันนี้แอมขออัดเป็นคลิปนะคะ เป็นคลิปมาลงทั้งเดี๋ยวจะลงทั้งช่องทางในช่อง YouTube ของแอมด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงหน้าเพจแล้วก็หน้าเฟซด้วยนะคะ ว่าอ่าตอบตอบง่ายๆเลยแอมจะบอกว่าข้อดีข้อเด่นของของพันหอมลับแลนะที่แอมที่แอมทราบนะคะ ที่แอมทราบนะ ไม่ใช่ว่าแอมจะรู้ดีนะ แต่ว่าแอมอันนี้คือประสบการณ์ที่แอม อ่าเคยขายพันหอมลับแลนะแล้วก็แล้วก็อ่าพี่ๆที่ปลูกแล้วก็พี่ๆคนสวนทางนี้ปลูกนะคะ ก็จะจะจะแนะนำอย่างนี้กันนะคะ ก็อ่าพันหอมลับแลนะคะ ตอนนี้ที่ดังๆจะมีอยู่สี่สายพันธุ์นะคะ มีพันธุ์ ดั้งเดิมเลยที่ดังมาก็คือเป็นพันธุ์ปูจ่อยนะคะ อาลาดบัวบานแล้วก็บามันนะคะ จะบอกข้อเด่นๆนะคะ อย่าง อ่าพันหอมนะคะ พันธุ์สายพันธุ์อาลาดนะคะ สายพันธุ์อาลาดเนี่ยจะเป็น พันธุ์หอมที่สำหรับแอมนะแอมจะแนะนำว่าให้ไปปลูกช่วงหน้าฝนค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่าข้อเด่นของหอมพันธุ์อาลาดเนี่ยจะสีใบเข้มนะคะ แล้วก็หลอดคอจะหนานะคะ แต่ว่าข้อข้อด้อยของเขาก็คือจะแตกกอช้าค่ะ ก็คือระยะของการถอนเนี่ยอาจจะต้องยืดขึ้นไปค่ะพี่ขา ก็จะแตกกอตามประมาณอายุประมาณสักเดือนเดือนกว่าขึ้นไปค่ะ จึงทำให้ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่เป็นพื้นที่ที่เข้าหน้าแล้งหรือว่าอากาศร้อนอ่ะก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ค่ะ ก็อันนี้สำหรับพี่ๆที่ทางใต้จะนิยมชอบกันมากจะสายพันธุ์อาลาดเพราะว่าจะทนฝนเนาะส่วน ในสายพันธุ์ของปูจ่อยอะปูจ่อยนี่สามารถใช้ได้ทั้งสองหน้าเลยนะปูจ่อยจะปูจ่อยจะแตกกอดีกว่านะคะ ของอาลาดค่ะ ก็ปูจ่อยบัวบานแล้วก็บามันค่ะ ในความรู้ที่แอมทราบมาคือสายพันธุ์บามันเนี่ยก็คือเอาพันธุ์บัวบานเนี่ยมาคัดอีกทีนึงนะคะ ก็ฉะนั้นใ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 นทรงของเขาค่ะทรงที่เวลาเขาขึ้นมาค่ะ มันก็จะคล้ายๆกันกับบัวบาน นะคะ ก็ บัวบานปูจ่อยแล้วก็บามันเนี่ยระยะของการแตกกอของเขาอะมันจะอยู่ประมาณสักเกือบเกือบเดือนค่ะ หรือว่า ยี่สิบกว่าวันเนี่ยจะเริ่มแตกกอก็คือใหญ่ไวค่ะสำหรับพี่ๆ พี่ๆท่านไหนหรือจังหวัดไหนค่ะ ที่ว่าเขาเริ่มอากาศร้อนจะจัดแล้งจะจัดอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าเป็นสายพันธุ์บัวบาน ปูจ่อย แล้วก็บามันได้ค่ะ เพราะว่าในสามสายสามสายพันธุ์เนี้ยเขาจะแตกกอไวค่ะ ฉะนั้นระยะของการถอนเขาก็จะอยู่ในเรทปกติคือ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า วันค่ะ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของการเสี่ยงที่จะลงหัวเนี่ยได้น้อยกว่านะคะ ฉะนั้นก็ตอบแล้วนะ ว่าชอบพันธุ์ไหน ถ้าเราเอาไปปลูกเรื่อยๆ แล้วจะเข้าหน้าฝนพันธุ์อาลาดจะดีกว่าค่ะ แล้วก็ อีกสามสายพันธุ์ก็สามารถใช้ได้ค่ะ แต่ว่าบางทีอะสีใบอะพี่ๆอาจจะชอบพันธุ์อาลาดมากกว่า เพราะว่าในอีกสามสายพันธุ์ที่ที่เหลือเนี่ยสีใบเขามักจะอ่อนกว่าค่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องหาฮอร์โมนหรือหายาอะไรช่วยเขาหน่อยนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ ส่วนแอมเองอะตอนนี้แอมอาจจะ จำหน่ายแต่ของลับแลเพราะแอมมาอยู่ลับแลมาค่ะ ฉะนั้นในความรู้ของลับแลแอมถึงพอทราบ แต่แอมก็ไม่ได้บอกว่าพันธุ์หอมที่อื่นไม่ดีนะคะ ฟังดีๆก่อนนะ พันธุ์หอมนครพนมข้อเด่นของเขาก็คือทนแล้งนะคะ โคราชก็เช่นกันค่ะ ฉะนั้นถ้าพี่ๆไหนอยากทราบหรืออะไรเงี้ยต้องลองสอบถามคนไหนที่เขาขายพันธุ์หรือปลูกพันธุ์พวกนั้นก่อนนะคะว่า ว่ายังไงเพราะอีกหน่อยแอมถ้าแอมศึกษาเข้าใจแล้วแอมก็จะมา มาแนะนำพี่ๆได้นะ ส่วนแอมเองนะคะ ตอนนี้แอมจำหน่ายของลับแลนะคะ แล้วก็เป็นพันธุ์หอมหน้าหน้าแล้งหรือหอมที่นาค่ะ ก็เอาไปตอนนี้ปลูกไม่ได้นะคะ เอาไปห้อยต่อก่อนเนาะแล้วก็ลงปลูกได้ประมาณสัก กลางถึงปลายเมษาไปนะคะ ก็จะช่วยให้ต้นหอมเนี่ยโผล่จากฟางไวขึ้นนะคะ ไม่ใช่เอาไปปลูกเลยนะ ถ้าเอาไปปลูกเลยจะมีหอมเก่าที่แอมโพสไปเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ อันนั้นคือของโกดังอื่นแต่น้องอะไปไปขอแบ่งแม่เขามาให้นะคะยังไงก็ถ้าต้องการใช้พันธุ์หอมแล้วค่ะเหมือนเดิมนะ ศูนย์ หก สี่ สาม สอง สาม ห้า สาม หก สาม จ้าตอนนี้ก็สวัสดีค่ะ